สวัสดีค่ะป้าตุ้ยค่ะ วันนี้ป้าตุ้ยได้ เขาพอดีเมื่อเช้าไปวัดเขามาขายถึงวัดเลย เห็ดนางฟ้า ก็เลยจะมาทำเห็ดนางฟ้าสวรรค์ ก็ไม่ยากอะไรเลยค่ะ เราก็ เอ่อตัดเอาออกอย่างนี้นะ เพราะว่า เวลาทอดแล้วมันไม่ค่อยเสมอกัน จ้ะ แล้วเราก็มาฉีกฝอยๆ ฉีกฝอยอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปผึ่งแดดซะหน่อยหนึ่ง ตามเนี้ยค่ะ ผึ่งแดดแล้วเดี๋ยวเรามาทอดกัน เราทำเห็ดไว้ก่อนแล้วกันนะคะ เราป้าฉีกเสร็จแล้วค่ะ เราก็เอามาตากแดดกันเลยนะคะ ถ้าไม่มีแดดก็ผึ่งลมอ่ะ จ้ะ แล้วเดี๋ยวพอมันชื้นๆ เกือบเกือบแห้งอะค่ะ ก็เอามาทอด เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปผึ่งแดดกันเลยนะคะ เห็ดที่ป้าตากไว้ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดกันค่ะ เปิดไฟอ่อนเลยค่ะ มาทอดเห็ดกัน ใส่ไปขนาดนี้ค่ะ พอมันนิ่งก็คือสุก อีกทีค่ะ หมดแล้วเพราะยายทำแค่ครึ่งโลเองค่ะ ปิดไฟค่ะ เอาเห็ดลงเลยค่ะ ปิดไฟได้แล้วค่ะ ผัดอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ โรยงาไปหน่อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เห็ดสวรรค์ค่ะ อร่อยกรอบค่ะ